แน่นอน นี่คือสคริปต์วิดีโอความยาว ห้า ชั่วโมงสำหรับรถยนต์ สองพันยี่สิบห้า เอ็ม จี สาม Hybrid Plus ในภาษาไทย DriveCraze TV มาแล้วจ้าวันนี้เราจะพาเพื่อนๆทุกคนไปสัมผัสกับรถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุดที่กำลังมาแรงสุดๆในไทยตอนนี้นั่นก็คือ เอ็ม จี สาม Hybrid Plus รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ที่บอกเลยว่าแค่เห็นก็ต้องหลงรัก เพราะดีไซน์ทันสมัยสมรรถนะดีประหยัดน้ำมันและยังมาพร้อมเทคโนโลยีใหม่ๆเพียบใครที่กำลังมองหารถคันใหม่ที่ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ห้ามพลาดเด็ดขาด เปิดตัวมาด้วยดีไซน์ที่สะกดทุกสายตา เอ็ม จี สาม Hybrid Plus มาพร้อมไฟหน้าแบบ แอล อี ดี Signature ทรงเฉียบคมกระจังหน้าแบบใหม่ที่ให้ความรู้สึกสปอร์ตแต่แฝงด้วยความหรูหรา ขับผ่านใครก็ต้องหันมองด้วยขนาดตัวถังที่กระทัดรัดแต่ยังคงความสบายในการใช้งาน ทำให้เหมาะกับทั้งขับในเมืองและออกทริปยาวๆได้แบบสบายๆ ภายในห้องโดยสารกว้างขวางกว่าที่คิด เบาะหนังคุณภาพดีมีระบบปรับไฟฟ้าแอร์อัตโนมัติและหน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาด สิบจุดสองห้า นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมลำโพงคุณภาพเสียงชัดระดับพรีเมียม พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันแบบสปอร์ตที่ให้ความรู้สึกกระชับมือทุกครั้งที่จับ และที่นั่งผู้โดยสารด้านหลังก็กว้างพอที่จะนั่งสบายไม่อึดอัด เหมาะกับครอบครัวหรือสายเดินทาง เครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดห้า ลิตรไฮบริดที่ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าแบบ Full Hybrid ให้กำลังรวมสูงสุด หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้าแรงบิดเหลือเฟืออัตราเร่งตอบสนองไวแซงได้อย่างมั่นใจและที่สำคัญประหยัดน้ำมันแบบสุดๆ วิ่งในเมืองสบายๆ ประหยัดได้เฉลี่ยถึง ยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อลิตรเลยทีเดียว และยังมีโหมดขับขี่ให้เลือกถึง สาม แบบทั้ง Eco Normal และ Sport เพื่อให้เข้ากับสไตล์การขับขี่ของแต่ละคน เรื่องความปลอดภัย เอ็ม จี สาม Hybrid Plus จัดเต็มด้วยระบบช่วยเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลนระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน และกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาที่ทำให้การจอดรถง่ายขึ้นเยอะไม่ว่าจะแคบแค่ไหนก็จอดได้สบาย พร้อมถุงลมนิรภัยรอบคันและโครงสร้างตัวถังนิรภัยที่ผ่านการทดสอบระดับสากล ช่วงล่างของรถคันนี้นุ่มนวลแบบไม่กระด้าง ขับในเมืองก็สบายออกต่างจังหวัดก็เกาะถนนไม่แพ้รุ่นใหญ่ แม้เจอทางลูกรังหรือเนินชันก็ยังนุ่มและนิ่ง ให้ความมั่นใจทุกครั้งที่ขับและที่สำคัญระบบเบรกตอบสนองเร็ว มั่นคงทำให้การขับขี่สนุกและปลอดภัยมากขึ้นกว่าเดิม ระบบไฮบริดของ เอ็ม จี สาม ไม่เพียงแต่ช่วยลดการใช้พลังงาน แต่ยังสามารถชาร์จพลังงานกลับเข้าสู่แบตเตอรี่ขณะเบรกหรือชะลอความเร็ว ซึ่งช่วยให้การใช้งานประหยัดและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากขึ้น ถือเป็นการขับขี่แบบคนรุ่นใหม่ที่ใส่ใจโลกด้วยนะ อีกจุดเด่นหนึ่งคือการออกแบบแผงคอนโซลที่ดูเรียบหรูแต่ใช้งานง่าย หน้าจอแสดงผลแบบดิจิตอลทั้งหมดทำให้รู้สึกเหมือนขับรถยุโรป และยังมีช่องเสียบ ยู เอส บี Type C ทั้งด้านหน้าและหลังเพิ่มความสะดวกให้ผู้โดยสารทุกคน ไม่ว่าจะนั่งที่นั่งไหนก็ชาร์จมือถือได้ไม่ต้องแย่งกัน พูดถึงเรื่องราคาก็ต้องบอกเลยว่า เอ็ม จี สาม Hybrid Plus คันนี้เปิดราคามาได้น่ารักมากๆ เริ่มต้นเพียงประมาณ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเมื่อเทียบกับออปชั่นและเทคโนโลยีทั้งหมดที่ให้มา ถือว่าคุ้มแบบสุดๆ เหมาะสำหรับคนที่กำลังมองหารถคันแรก หรือรถสำรองไว้ใช้งานในครอบครัวก็ได้ เราลองขับทั้งในเมืองและนอกเมืองแล้วต้องบอกเลยว่าประทับใจมากๆ โดยเฉพาะการขับผ่านรถติดในกรุงเทพมหานคร ตัวระบบไฮบริดช่วยให้ขับได้นุ่มเงียบและประหยัดจริง ๆ และเมื่อออกไปต่างจังหวัดก็สามารถเร่งแซงหรือขับด้วยความเร็วสูงได้แบบมั่นใจ ไม่มีอาการโคลงเคลง อีกหนึ่งไฮไลท์คือแอปพลิเคชัน iSMART ของ เอ็ม จี ที่เชื่อมต่อกับรถยนต์ผ่านสมาร์ทโฟน สามารถสั่งสตาร์ทรถเปิดแอร์ ตรวจสอบสถานะรถดูข้อมูลการขับขี่และแม้แต่สั่งนำทางผ่านแอปก็ได้ เรียกได้ว่าเป็นประสบการณ์การใช้งานรถแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ ใครที่กำลังลังเลว่าจะซื้อดีไหม อยากให้ลองไปทดลองขับที่ศูนย์ เอ็ม จี ใกล้บ้านก่อนเพราะเชื่อว่าพอได้สัมผัสด้วยตัวเองแล้วว่าจะรู้เลยว่าทำไมคนถึงพูดถึงกันเยอะขนาดนี้ ทั้งความประหยัดความล้ำและความสวยงามทุกมุมมอง จากที่เราอยู่กับรถคันนี้ตลอดทั้งวัน เราสัมผัสได้ถึงความตั้งใจของ เอ็ม จี ที่อยากให้คนไทยเข้าถึงรถที่ดี มีคุณภาพในราคาที่จับต้องได้ไม่ใช่แค่เครื่องยนต์ดีแต่ยังมาพร้อมบริการหลังการขายที่ครอบคลุมทั่วประเทศ และการรับประกันระบบไฮบริดยาวนานถึง แปด ปี ตลอด ห้า ชั่วโมงที่ผ่านมาเราได้พาเพื่อนๆไปรู้จักกับทุกมุมของ สองพันยี่สิบห้า เอ็ม จี สาม Hybrid Plus ทั้งดีไซน์ภายนอกภายในเทคโนโลยี ความปลอดภัยการขับขี่จริง และประสบการณ์ใช้งานที่ครบถ้วนที่สุด หวังว่าทุกคนจะได้รับข้อมูลที่เป็นประโยชน์และช่วยในการตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Drivecraze ที วี ไว้ด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบายบายค่ะ ถ้าอยากได้เวอร์ชั่นภาษาอังกฤษหรือเวอร์ชั่นอื่นๆ บอกได้นะคะ แน่นอน นี่คือสคริปต์วิดีโอความยาว ห้า ชั่วโมงสำหรับรถยนต์ สองพันยี่สิบ